หมอคุยข่าวสนับสนุนโดย ออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใส ที่ได้รับการวิจัยและพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะจากประเทศเกาหลี ช่วงแรกของเรากับหมอคุยข่าวค่ะ ช่วงนี้สนับสนุนโดยออวิเต้ นวัตกรรมเพื่อความกระจ่างใสจากประเทศเกาหลีคุณหมอคะพูดถึงเรื่องของความสวยความงามผ่านไปให้ออวิเต้ดูแล แต่ถ้าเรื่องของสุขภาพเนี่ยต้องดูข่าวนี้เลย
ค่ะ
พาไปไกลถึงประเทศญี่ปุ่นนะคะ เขามีการออกมาเตือนภัยสำหรับใครที่ชอบทานพวกปลาดิบหรือซาซิมิให้ระวังให้ดี เพราะเนี่ยค่ะเขาได้พบนะคะ ผู้ป่วยสองราย เกิดพบพยาธิตัวจี๊ดหรือพยาธิที่มันไชผิวหนัง
ค่ะ
จากการที่เขารับประทานปลาเงินดิบ ซึ่งผู้หญิงรายแรกอายุ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเขาจับได้ แล้วเขาก็ทานไปจำนวนมาก แล้วเขาก็เอาไปแบ่งให้กับผู้ชายรายที่สอง หกสิบห้า ผู้ชายก็เป็นเหมือนกันมาด้วยอาการปวดคัน
เออ อ่า
แล้วเหมือนมีอะไรอยู่ใต้ผิวหนังแล้วเคลื่อนที่ได้
วิ่งเดินเคลื่อนที่ได้อืมใช
มันน่ากลัวมากคุณหมอมันมันเหมือ่นหนังอะซึ่งสิ่งที่เขาตรวจเจอก็คือพยาธิตัวจี๊ดที่อยู่ในร่างกาย
เหมือนเอเลี่ยนเนอะ <laughs> อ่าฮะใช่ค่ะ
ต้องคุยกับคุณหมอแล้วว่าพยาธิตัวจี๊ดมันน่ากลัวขนาดไหนแล้วเรามันรับเข้ามาได้ยังไงแล้วมันก่อให้เกิดอันตรายบ้างอะคะ
อ้าวมันก็ก่อให้เกิดอันตรายได้สิคุณแนนเพราะว่าถ้ามันเดินอยู่ที่ผิวก็โอเคแต่ถ้ามันเดินไปในตำแหน่งต่างๆที่เราไม่อยากให้เดินอย่างเช่นมันเดินเข้าไปในตำแหน่งของเนื้อสมองหรือว่าตำแหน่งของพวกหลอดเลือดที่เป็นหลอดเลือดดำมันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้โดยส่วนใหญ่แล้วนะกลุ่มพวกนี้เป็นโรคพยาธิตัวจี๊ด
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
แล้วเจ้าโรคนี้นี่มันเป็นยังไงคะคุณหมอคะ
คือพยาธิตัวจี๊ดอันนี้มันจะเป็นพยาธิตัวกลม
ค่ะ
นะเขาพบในกลุ่มคนไข้ที่รับประทานอาหารดิบปัญหาของเวลาที่เราทานอาหารสดเนี่ยต้องระวัง
ค่ะ
ระวังเรื่องนี้เลยก็คือระวัง
อืม
เรื่องพยาธิโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลา
ค่ะ
โดยกลุ่มของพยาธิตัวจี๊ดกลุ่มพวกนี้โดยปกติเนี่ยคุณแนนตัวแก่ของพยาธิเนี่ยมันจะอยู่ในกระเพาะอาหารของพวกแมวพวกเสือพวกสุนัข
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยมันก็ปล่อยไข่ออกมาอยู่ในอุจจาระ
อืม
คราวนี้ พอไอ้พวกตัวสัตว์เล็กน้อยทั้งหลายเข้าไปกินมันก็จะฟักออกจากไข่
ค่ะ อืม
อย่างเช่นไปอยู่ในพวกกุ้งไรที่มันอยู่ในน้ำ
ค่ะ
นะพอฟักออกจากไข่เสร็จปุ๊บพอปลาไปกินพอกบไปกินพองูไปกินหรือนกไปกินมันก็เข้าไปอยู่ในสัตว์พวกนี้คนเราไปทานปลา
อื ม ค่ะ
พยาธิก็เข้าไปอยู่ในคน
โอ้โห
ใช่แต่ว่ามันครบวงจรชีวิตไม่ได้ในคนเนื่องจากว่าตัวอ่อนเนี่ยที่เข้าไปอยู่ในคนมันไม่สามารถเจริญเติบโตเป็นตัวแก่ได้คือคนไม่ใช่ host ของมัน
อ
มันก็เลยทำให้
ืม อาศัยพักพิงเฉย
อาศัยพักพิงมันก็เดินเพ่นพ่านไปทั่วหมดนั่นคือสาเหตุที่เราพบว่ามันคลานไปอยู่ตรงไหนคนไข้ก็จะเกิดอาการขึ้นมา
ๆอืม
คือมันจะมีลักษณะเป็นคดเคี้ยวในใต้ผิวหนัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณแนนรู้ไหมมันอยู่ได้นานเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
อยู่ได้เป็นปี
ฮะ
ปีสองปีแล้วเวลามันคลานไปไหนมันก็แดงมันก็บวมมันก็คัน
คัน โอ้โหร้ายจังเลยนะ
บางทีใช่บางทีก็ขึ้นเป็นลมพิษ แล้วเวลาตรวจเลือดเนี่ยเราก็จะเจอว่ามันจะมีเซลล์ที่เป็นเซลล์อักเสบเฉพาะอันนึงที่มันจะขึ้นสูง
อืม ค่ะ
แล้วบางทีคนไข้เนี่ยมาด้วยอาการอย่างอื่นได้อย่างเช่นมาด้วยคลื่นไส้อาเจียน
อ๋อ
จุกเสียดแน่นท้องอย่างเงี้ยได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะตัวอ่อนมันไปอยู่ที่ไหนมันก็จะแสดงอาการที่นั่นพวกนี้เนี่ยมันเกิดอาการเร็วนะคุณแนน
อืม
ถ้าเรามีอาการภายใน หนึ่งถึงสอง วันหลังจากที่เรารับประทานปลาดิบเข้าไปให้สงสัยเลยว่า
ค่ะ มีพยาธิตัวจี๊ด
ฉันได้รับพยาธิเข้าไปแล้วบางทีแบบมีคลื่นไส้อาเจียนมันเป็นจากตัวพยาธิหรือเปล่าเหมือนกับอาหารเป็นพิษ
อืม ค่ะ
คราวนี้ปัญหาคือถ้ามันไปที่ไหนมันไปแสดงอาการที่นั่น
อ
ถ้าไปืในลำไส้บางทีมันมาด้วยปวดท้อง
ม ค่ะ
หรือมีอาการเหมือนกับมีก้อนในท้องหรือกับมีอาการเหมือนกับลำไส้อุดตันอะไรพวกนี้ได้หรือถ้าเกิดว่าไปอยู่ที่ปอดก็อาจจะคนไข้อาจจะมาด้วยเรื่องเยื่อหุ้มปอดอักเสบ
อืม ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าไปอยู่ลูกตาอาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของตาบวมแดง
ค่ะ
อยู่ๆก็มองเห็นไม่ชัด
อืมอืม
ถ้ามันเดินไปที่ทางเดินปัสสาวะคนไข้ก็อาจจะมาด้วยอาการปวดปัสสาวะ
ค่ะ
ปัสสาวะไม่ออกปัสสาวะลำบากปัสสาวะเป็นเลือด
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันไปส่วนของไขสันหลัง ก็อาจจะทำให้มีอาการชามีแขนขาชามีเรื่องของอ่อนแรงได้อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาการมันก็จะรุนแรงมากน้อยขึ้นอยู่กับว่าเจ้าตัวจี๊ดเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนในร่างกายเรา
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ยวิธีการรักษาของคุณหมอเขาใช้วิธีอะไรคะ
โอ้ยง่ายค่ะก็รับประทานยาถ่ายพยาธิค่ะ
อุ้ยแค่ถ่ายพยาธิเองเหรอคะคุณหมอวิธีการรักษาไม่ยากแต่อยู่ที่ว่าเราจะค้นเจอหรือเปล่าว่าเราป่วยเป็นโรคอะไร
ใช่ค่ะ วินิจฉัยได้หรือไม่ใช่ใช่หรือบางทีคนไข้อาจจะมาด้วยเรื่องของอาการปวดท้อง
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าปวดท้องอันนี้มันมาจากพยาธิถ้ามันไปอยู่ในสมองถ้ามีอาการของสมองอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยไง
ค่ะ
หรือคนไข้อยู่ๆมาด้วยแขนขาอ่อนแรงอาการชา
อืม
ใครจะไปนึกว่าเป็นพยาธิ
อืมต้องซักประวัติอย่างละเอียดแล้วเราก็ต้องแบบว่าจำให้ได้ด้วยนะคะว่าเราทานอะไรเราทำอะไรมาเวลาที่เราป่วยเราจะได้บอกหมอได้ถูกต้องนะคะอ่ะแต่อย่างน้อยวันนี้ข่าวนี้ก็จะได้เตือนสติว่าถ้าคุณชอบรับประทานปลาดิบก็ให้คุณระมัดระวังด้วยเพราะว่ามันเสี่ยงต่อการรับพยาธิเหล่านี้เข้าไปสู่ร่างกายคุณนะคะเอาล่ะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าคุณผู้ชมขาเราจะมาลับสมองให้คมกันใครที่รู้สึกตื้อๆความจำไม่ค่อยดีได้หน้าลืมหลังวันนี้คุณต้องดูรายการเรา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ